รู้ลมละไว ไม่ไหลไม่คร่ำครวญรู้ลมละไว ไม่ไหลไม่คร่ำครวญ
เรามาจากสัมมาสังกัปปะ พวกเราจะอาสาสร้างความสุขสันต์ ให้แก่เด็กทุกวัยได้ทั่วกัน ร่วมมือพันกลุ่มเราก้าวหน้าไป บ้านเด็กนี้มีเด็กหลากหลายกลุ่ม เราต่างกลุ่มเด็กเล็กถึงเด็กใหญ่ แต่พวกเราทำงานกันด้วยใจ มุ่งหน้าไปจิตอาสาวันพรุ่งเอ่ย
สมาชิกในกลุ่มเรานะคะก็มีอันอัน ไมโอ เบนอิงอิง ขิม อันจิ้ง ฝน กุล แอล โบ ลูกไม้ นอย จี มุก การค่ะ
ครูที่ปรึกษาของเราก็มีครูกุ๊กไก่ ครูนุช ครูน้ำผึ้ง ครู อุค่ะ
ขอให้ทุกคนหลับตาลงนะคะ แล้วคิดว่าวันแรกที่เราดูลืมตาดูโลก เรา ไม่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ เราไม่เคย เห็นหน้าพ่อแม่ว่าเป็นอย่างไร แล้วจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข ถ้าคุณเป็นคนคนนั้น คุณจะรู้สึกอย่างไร นี่แหละคือความรู้สึกของเขา ลืมตาได้ค่ะ
ที่มาความสำคัญ เคยได้เห็นเด็กกำพร้า และได้รู้สึกว่าเด็กเหล่านี้ดูเหงาเหงาเพราะพ่อแม่ครอบครัวก็ไม่มี พวกเราจึงคิดว่าอยากจะไปให้ความสุขแก่น้องๆค่ะ
จุดประสงค์ค่ะ เพื่อให้น้องๆมีความสุข สนุก และให้ความอบอุ่นแก่น้องๆค่ะ
เพื่อให้น้องๆได้สนุก กับการเรียนรู้ภาษา ซึ่งจะเป็นการ เรียนรู้ภาษาที่ดีค่ะ
วิธีการดำเนินงานและแผนปฏิบัติการ บ่ายโมงออกจากสวนธรรมศรีปทุม บ่ายสองถึงสถานที่ทำจิตอาสา บ่ายสองถึงบ่ายสองห้านาที แนะนำตัวกับน้องๆ แล้วก็จับฉลากค่ะ
บ่าย2โมง5นาทีถึงบ่าย2โมง20เริ่มกิจกรรมเล่นงูกินหาง บ่าย2โมง20ถึงบ่าย2โมงครึ่ง เล่นขี่ม้าส่งเมือง บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย2โมง40เล่นลีลีข้าวสารค่ะ
2โมง40ถึง2โมง50เล่นเกมสอนศัพท์2โมง50ถึง3โมง10เล่นเกมร้องเพลง บ่าย3โมงครึ่งกลับสวนธรรมศรีปทุมค่ะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับคือเด็กๆจะได้รับความสุขความสนุกสนานและความเพลิดเพลิน
และได้รับความอบอุ่น อีกทั้งยังได้รับความรู้เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ เพื่อการพัฒนาการที่ดีของพวกเขา
Now we are going to present in English. Today we are going to be volunteers for abandoned children. Our project called จิตอาสาพาน้องพาเพลิน
Our activities are งูกินหาง ม้าส่งเมือง ดีลีข้าวสาร vocabulary games and sing a song.
So why this project is important? Because abandoned children haven't received love from their family. So we hope that our love can fill their heart like a missing jigsaw.
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ พวกเราก็ขอสรุปเป็นใจความสั้นๆง่ายๆนะคะ วันพรุ่งนี้พวกเราจะไปทำจิตอาสากันที่บ้านเด็กกำพร้า โดยมีภายใต้ชื่อกลุ่มว่าจิตอาสาพาน้องพาเพลินค่ะ กิจกรรมที่เราจะทำในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้ความเพลิดเพลินกับน้องๆ ที่พวกเราเลือกไปทำที่นั่นเพราะเห็นน้องๆแต่ละคนด้อยโอกาสด้านความรัก พวกเราหวังว่าจะเป็นจุดเล็กๆ ที่เติมเต็ม ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงบทบาทสมมุตินำทีมโดยเอลซ่าค่ะ
น้องๆนั่งลงก่อนนะคะ เป็นการบทแสดงสมมุติค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ ไม่ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้ต้องอ่านว่า fish ออกสะกดตามพี่ <laughs> ออกเสียงสะกดตามพี่เอานะคะ fish
Fish.
คำนี้ล่ะคะ คำนี้ล่ะคะ
ช็อกโกแลต
คำนี้ต้องออกเสียงว่า chocolate
Chocolate.
ออกเสียงสะกดตามพี่เอานะคะ chocolate
Chocolate.
คำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ
Elephant.
คำนี้ต้องออกเสียงว่า elephant
Elephant.
ออกเสียงสะกดตามพี่เอานะคะ elephant
Elephant.
เก่งมากค่ะ คำนี้ล่ะคะ
Zero. Zero.
คำนี้ต้องออกเสียงว่า zero
Zero.
ออกเสียงสะกดตามพี่เอานะคะ zero
Zero.
คำนี้ล่ะคะ
สตรอเบอรี่
คำนี้ต้องออกเสียงว่า strawberry
สตรอเบอรี่
ออกเสียงสะกดตามพี่แอลนะคะ strawberry
สตรอเบอรี่
ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
จ้าเอลซ่าค่ะลูก ถ้าไปถึงสถานที่จริงแล้วเอลซ่าไปบอกว่า มองปากเอลซ่านะคะ strawberry แล้วเด็กๆ <laughs> ลูกจะทำไงลูก เด็กๆแบบว่า อะไรของมันอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ ลูกจะทำยังไงอ่ะ ถ้าเด็กไม่เล่นด้วยอ่ะ
สอนจนกว่าน้องจะได้
อย่างนี้ที่บ้านเรียกบังคับนะลูกนะ ไม่ใช่สอนนะคะ ใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย มีคำถามอะไรไหม ครูมี ถ้าเกิดว่าเด็กไม่ยอมนั่งเล่นกับเรา แต่เขาจะเล่นในแบบของเขาอ่ะ ลูกจะแก้ปัญหายังไง
เราก็คงดูว่าเขาต้องการจะเล่นอะไรแล้วเราเล่นอะไร แล้วก็คงต้องเอามารวมกันว่ามีส่วนไหนที่เหมือนหรือคล้ายกันไหมอะค่ะ
ดูว่าความต้องการของน้องคืออะไร แล้วเราสามารถที่จะหาตรงกลางเจอกันได้ยังไง แล้วก็เล่นแบบนั้นใช่ไหมลูก เลิศ แล้วถ้าเกิดว่าเจอน้องที่เล่นแรงๆอ่ะ เด็กบางคนเล่นแรงจริงๆนะ เด็กบางคนทุบอย่างเดียวเลยปากเขาให้ ด้วยความรักนะลูก เป็นความรักที่รุนแรงมาก ลูกจะทำยังไง
เราก็คงต้องบอกน้องเขาว่าเล่นแรงๆไม่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าน้องเขาไม่ฟังก็คงต้องค่อยๆสอน แต่ว่าต้องไม่ให้น้องเขาเล่นแรงๆด้วย
ถูกต้อง เพราะว่าเราไปเล่นกับน้อง พร้อมๆกันเราสามารถที่จะบอกน้องได้ด้วยเช่นกันว่าอะไรผิดอะไรถูกนะลูกนะ การเตือนน้องๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อย่าไม่กล้า เวลาน้องตี อย่าไปไม่กล้า บอกไปเลยอย่างเล่นอย่างนี้เจ็บลูก อย่างนี้พี่ไม่เล่นด้วยนะ เล่นแรงๆอย่างนี้พี่ไม่เล่นด้วยนะ อย่างนี้เป็นต้น มีคำถามอะไรไหมคะ ไม่มีนะคะ perfect นะคะอ่ะ ให้เสียงตบมือเพื่อนๆค่ะลูก